สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันเสาร์ เอาเจ้าทองผาภูมินะครับ ออกมาฝึกอยู่ร้อยเอ็ดครั้งที่ 2 ครับ เริ่มคู่ก้ากากแล้วพี่น้องนะครับ เบิ่งความนิ่งครับ ตะกี้นี่เป็นนกดิ้นดิ้น เสียวขึ้นคอน ผมฝึกเจ้านำโคบนเมื่อนั้นแหละครับ อยู่ในโคก นกป่ามันจังหลายนะครับ พอได้ฝึกนกใหม่ เป็นครูฝึกให้นกใหม่นะครับ ทองผาภูมินะ นกจากอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ป่าสูงเมืองกาญ เอามาพร้อมเจ้าสุวรรณภูมิแล้วครับพี่น้อง ครับ เบิ่งลายปีก แตกงามครับผม เริ่มนิ่งสิกะฝึกง่ายครับบัดนี้ มื้อแลงเดินทางไปสารคามครับผม มื้อเช้าไปสมุทรปราการครับ เอาขึ้นต้นไม้เข้ากันครับผม มีนกป่าเสียงหน่อยขันอยู่ทางพุ้นครับ เมื่อวานผมใส่เจ้าสำอางนะครับ ข้ามภูมินี้ไป พอตะนกต่อขันขึ้น นกป่าเสดิร์ดหนีเลยครับ มันบ่ทันคึกปานใด เดี๋ยวรอเวลาครับ เจ้าทองผาภูมินะครับ คันนับก็ฝึกครั้งที่ 4 นำผม แล้วก็มาบ้านก็หัวตะใส่เพนียดครั้งที่ 2 ครับ มันบ่ทันคึกครับ หัวตะสิมาเริ่มปรับสภาพได้นะครับ มันเดินทางดูเนาะพี่น้อง ธรรมดา ค่อยๆฝึกไปก็เก่งเนาะครับ นกก็ได้ นกป่านี่ฝึกยากกว่าลูกผสมครับ เพราะว่าบางเทียนก็บ่ขัน เดี๋ยวมันก็ดิ้นใช่ไหมครับ เนี่ยทองผาภูมิหัวตะเซาดิ้นครับนี่ หัวตะเข้ามือแล้ว ขันเซาดิ้นจังซี่ก็ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ สำหรับการฝึกนกใหม่ ที่จริงผม <coughs> บ่อยากหานกฝึกมาฝึกอีกดอกพี่น้อง มันบ่มีเวลานะครับ แต่ว่าก็กันเดียวมากก็เฮ็ดให้เต็มที่ครับผม เข้าไกลพ่อเกี่ยวแล้วเข้าดงเพิ่นก็ได้ ขึ้นพ่อชัยก็โทรมานะครับ เพิ่นสิไปต่อนกอยู่นาสีนวลครับมื้อนี้ ไปต่อทางนาสีนวลเอาบักนกใหม่เพิ่นนะครับ ครับ เจ้านางยายสอน นกโต นกฝึกดาวรุ่งเพิ่นตัวล่าสุดเนี่ยนะครับ มี FC ถามราคาหลายอยู่ครับ เพิ่น เขาเจ้ามายืมเงินเฒ่าแม่พี่น้อง เซียนนกนำกันน่ะ ยืมเงินเฒ่าไป 2,000 แล้วก็บ่มีเงินมาใช้หนี้นะครับ ก็เลยเอานกตัวนี้มาให้เฒ่า มันก็มูลค่ามันก็ต้อง 2,000 เนาะครับ คันเฒ่าสิเปิด เฒ่าก็เปิด 25,000 แต่ว่าจังซั่นล่ะครับ คัน FC ท่านใดสนใจ อ่ะ ไปกลับบ้านก่อนพี่น้อง ไปเก็บของขึ้นรถครับ มาเก็บต้นเกล็ดลินไปแซมเพนียดครับพี่น้อง แซมเพนียดได้ให้กันครับนี่ ครับ ได้แล้ว เอาเจ้าสำอางขึ้นคอนเสาอีกจักใหม่ก่อนพี่น้อง ก่อนสิเดินทางมื้อแลงครับผม บ่ใส่โดนครับมื้อนี้ บ่ใส่โดนจักชั่วโมงหนึ่งก็พอ ครับแซมเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมขึ้นต้นไม้ใบเกล็ดลิ้นนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปใส่ในผ้าขวัญครับพี่น้องพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ต้นเกล็ดลิ้นนะครับ สู่เขาเหล่าขวัญ ตุ่มปากเราหมดเนี่ยใส่ใบนี่แหละครับเป็น สิ่งที่เป็นมงคลนะครับนี่แซมเพนียดได้ดีงาม เจ้าสำอางนะครับ จากข้าวพี่น้องจากชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แหละมาเอาดินเอียดให้ FC ครับผม จะสมศักดิ์อยู่อำเภอ เมืองสระบุรีครับ เพิ่นเป็นทหารอยู่ค่ายอดิศร5 กิโลว่าซั่นว่า คันมันเป็นจังซี่ซาเกลือจังซี่ คันขูดไปต้มเกลือได้ครับพี่น้องแต่ว่าอย่าเอาไปให้นกกินครับต้องขูดหน้านี้ออกก่อน มันสิเข้มโพดครับนกที่ใส่ขาดเด้ เกลือคักๆนี่ นะครับ น้ำก็บ่ทันบกครับเขาจะว่าทันเกี่ยวเขา เอาทั้งนี้แหละ เอาท่านใดสนใจ โทรมาได้นะครับเด้อดินเอียด 0887413944 ครับ เจอกันสมุทรปราการครับพี่น้อง เก็บของขึ้นรถแล้วพี่น้อง หาโตครับเดินทางไปสมุทรปราการนำ สิงห์บุรีครับอยู่ในพะเนียดนี่สิงห์บุรี นำขบวน ทองผาภูมิสุวรรณภูมิ แล้วก็เจ้าสำอางนะครับ นี่แหละอีกกรงอีก2ใบครับที่ประวัติเทศล่าสุดเสียวไป ลงแลกเกอร์อยู่สมุทรปราการหมดแล้วครับอยู่บ้านไม่มีเวลาเฮ็ด เอาเจอกันครับผม
ไปดูแล้วว่ามาขับอยู่ <coughs> การไปท่อง
เฉลยเจ้าสุวรรณภูมิที่ต่อได้เมื่อคืนนี้ครับผม ตอนแรกสงสัยว่านกแม่นะครับเบิ่งไปเบิ่งมา อาจจะเป็นนกผูครับผม หรือว่านกแม่กับว่าจัก <laughs> เดี๋ยวลองเลี้ยงมังกรว่า จับเบิ่งตะเกียบเบิ่ง องค์ประกอบต่างๆหรอกว่าเป็นนกเทิกแหละครับนี่ เบิ่งขาเบิ่งหยังเราบ่น่าจะเป็นนกแม่เพราะขามันใหญ่ไหมครับ เอาฝากติดตามด้วยนะครับเด้อว่าจะเป็นนกแม่หรือนกผู ครับมาหาพ่อกองย่ำขึ้นเลยพี่น้องมันจะมามื้อเสาร์บ่ ยันยากครับซึ่งสิไปหลายหม่องเอา มาถึงบ้านสร้างแล้วอยู่บ่นอเนี่ยเอาอยู่พอดี สวัสดีครับพ่อกองครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มา
อืม
ตั้งยากยากว่าพ่อกองอยู่พี่
จ้า
ครับมาเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
อืม
เพนียดไม้แก่นขามนะครับเถน ค้อนไม้แจ้งพี่น้องเอ๋ย ครับ
อืม
ค้อนจังแหงบ่แหงใส่กันเลยเหรอวันนี้เพราะว่าเฝ้า ความยาวเท่าไหร่ก่อนครับพ่อกอง
เปิด เม็ดเก้าเถอะ
เมตรเก้า
อืม
ครับ เป็น ไม้แก่นขามพี่น้องเนี่ยโอ้ยสร้างกับว่าเห็นยากครับเพราะว่า มันแตกคือผมว่าแล้วครับพี่น้อง้
โอ ย
ไม้ซ้ำเสาเฮี้ยนนี่แต่ว่าผ้าแล้วในไม้สามท่อนก็มาแตกอีกเนาะพ่อกองเนาะ
เออ
อันนี้สิเป็นให้พ่อกองยกให้เบิ่งเลยครับเป็นสีเฮ็ดสองสั้นครับเมตรเก้า
เออ
สีเฮ็ด
นี่ปัญหามันสิมีอยู่หมองตานี่
นี่ครับเนาะ
นี่
นะครับ
นี่ต้องปัดมาข้างพี่ให้หมดเลยนี่
มันเป็นสร้างพี่น้อง
อืม
สร้างปืนสมัยตะกี้ที่นี่ สร้างตาบปืนตาบ
อืม
วันนี้หัวนี่เสียนกขุมใส่เนาะพ่อกองเนาะ
เอานกขุม
ครับ
เสียวนกขุมใส่ เฮ็ดให้อั่นผอ.เจียงทั่ว
โอ้เออพ่อเกียง
เออ เออนั่นละ
ครับเพิ่นอยู่นี่ไม่แห้งบ่พ่อกองตัวนี้
เพิ่นก็เข้าวัดฟังธรรมนั่นล่ะเพิ่นบ่ไปต่อนกดอก
ครับเพิ่นสาระทางโลกแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
อืม
มานี่ สิมารับหลังนี่แหละพี่น้องมื้ออื่นสิไปเจิมอยู่ปลาจีนนะครับ ต้องบอกว่าไปเจิมไม้เลยขึ้นต้นไม้มื้ออื่นเช้านี่แหละ
ห่วย
ไปหอดบนมื้อเช้าประมาณบ่ายนะครับไปหอดปลาจีน
บ่ไกลบ่พี่
อำเภอบ้านสางพ่อกองก็ไกลทั้งกรุงเทพแล้ว ห่างจากกรุงเทพ50 โลนึงเนาะ
โอ้
ครับ อันนี้บัดนี้เอาไม้ชิงชั่นนะครับทอน ในน้ำกันสี่สามทอนสี่ทอนให้ทีมงานไว้สามทอน ทอนนี้พอกองว่า
ตัวนี้งาม
สีเฮ็ดเถนเนาะพอกองเนาะ
เออเอาเถียน
ครับเถน ค้อนเจียงนี่เนาะ คือเจียวค้อนทับที่มันกาฝากนั้นพอกองไว้ใส่
ว่าสิเอาใส่สองท่านนี่ตัวนี้นี่
อ๋อ
อืม
อันกาฝากอันนึงใส่ขางนี่บัดนี้ขางนี่เป็นไม้แจ้งเด้อพอกอง
เออเออเออ
ครับ เป็นไม้แจ้ง ผมยังได้ไม้แจ้งอันนี้ ไม้แจ้งมัน เนี่ยมันแห้งมากมันอยาก เงาเป็นน้องพอกองมันเหนียว
เออมันเงา
มันเหนียวดีครับ ครับเป็น ตอนแรกผมว่าเสียตบแป๊ะบัดนี้พอกองมันเสียดายไม้สร้างคนว่ามันเห็นไม้แล้วคนมัก
โอ้ไม่งาม
โอ้แต่ว่าหนักคือกันกับมายุงเด้อพอกอง
โอ้ยมันหนักก็ไม่ยุ่งพุ่นล่ะไม่ถึงสั้น
ครับหนัก เอาเท่าใดดีความยาวมัน พอกองว่าความงามว่าผมจะได้ค้อนนี่ไหม ค้อนไม้แจงนี่ไหมเตียวมานี่ไหม
แกง
จะได้เท่าไหร่ครับ
มันก็เม็ดห้า
เมตรหาเนาะพ่อกองเนาะ บัดนี้มองหัวนี่เอานกขุมใส่ได้บ่นี่
ได้ได้ได้
ครับไม้จังซี่บ่ได้ห่วงเลย
เออบ่ได้ห่วง
ครับหัวท้ายเอานกนะพ่อกองเด้อ
เออ
ครับทั้งดามจับก็เป็นนกทั้ง
เออทางนี้สิเอานก
นกคือกัน
ทางนี้ก็สิเอานกใส่ให้
ครับ แล้วแต่สร้างที่รังสรรค์อันนี้ละอันนี้ด้ามจับเป็นนกครับพี่น้อง ที่สร้างเพิ่นไว้มื้อนั้นล่ะโอ้แต่ว่า ผมมาหามื้อนั้นมื้อหยังเนาะ อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะพ่อกอง มาวันอาทิตย์ไหม มื้อนี้วันเสาร์ก็มาหาอาทิตย์หนึ่งครับเรียบร้อย
หมดถึงสองหลังแล้ว
สาวหัวสาวก็มาฮอดเมื่อวานนี่ติ
เขาก็มาฮอดเมื่อวานนี่พ่อก็เอาใส่ว่างหัน
ครับ สาวอาจารย์ชัยวัฒน์ <coughs> ผมเช็คมึงอยู่หัวสาวไปฮอดบ่เนาะว่าซั่นดอก เอาพ่อกองปลุกเสกให้จักบาทกันนะมื้อนี้นกเหยียบมันหมัน
โอ้ยตัวนี้หมานคักนี่
ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปพ่อกองนำ
ตัวนี้หมานคัก หมานหมาน
มือเดียว
บ่มีตีผิด
ครับนกใส่ขึ้นต้นไม้เลยมื้อนี้
พะเนียด
เอามัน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 
ประตูก็เรียบร้อย
เออข้างนี้ล่ะนี่ถือใจข้างนี้ เพราะว่าหยังที่มันสิได้จับนี้
เออ
เออนี่
โทรมาหาข่อยงวนเอาไว้ทั้งผัวเด้อพ่อ
ครับแม่น
ข่อยจื้อไว้อยู่
บัดนี้เพิ่นพ่อกองใส่ข้างนี้มันเคียงนี่
อ๋อ
มันสิลงปิดโซลืมปิดประตูนกออก ก็เลยเอา ครับ ประมาณนี้ครับเอาพ่อกองให้เบอร์โทร FC อีกรอบหนึ่งไหมให้เทียผู้ลังบ่ทันมีเบอร์โทรพ่อกอง
เบอร์โทรพ่อ
ครับผม
065
065
301
301
7477
7477ครับช่างกองน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องส่งทั่วประเทศพุ่น สักลากอยู่พุ่นพะเนียดว่างครับยังไม่มีเจ้าของท่านใดสนใจโทรมาครับผม วันนี้เป็น เพิ่นถากไว้สิเฮ็ดสองซ่านให้แล้วครับพี่น้องเบาสบายเลยครับไม้ขาม ให้พี่น้องมึงมันเฮ็ดยากครับนี่ เส้นมันบ่เลาะมันบ่ลงเขาเอิ้นเส้นบ่ลงเนาะ
ซับหลังโอ้
แม่นครับตาซับหน้าซับหลังนี่พี่น้องเฮ็ดยาก ยอมรับยอมรับครับคันบ่แม่นพ่อกองเนี่ยผมฟาดเข้าป่าอ้อยไฟแล้ว อันนี้เพิ่นวาดรูปนกไว้พี่น้องนี่ เพิ่นสิเฮ็ดนกขุมให้ครับนี่ เพิ่นเป็นสร้าง เอ้าเม็ดเก่าหลังนี่ นะครับ
เม็ดเก่า
ข้างหนึ่งเป็นคอนกาฝากทับทิม ข้างหนึ่งสิเอาค้อนแจ้งนะครับทิมกับแจ้งอันนี้สิคัก ส่วนหลังนี้สิเฮ็ดเป็นเถนนะครับ ว่าสิเฮ็ดโต๊ะแปะพ่อกอง
โหลดเปลี่ยน
ฮะ
เอาหมดเลยบ่ต้องตัดเลยเขียน
มันสิบ่ยาวพอติพ่อกอง
บ่บ่ยาว
แต่ว่าจะได้ค้อนนี่ได้นี่แหม่จะค้อนแจ้งได้นี่
บ่ยาวจักกะเม็ดเลย เพราะว่ามัก
ครับ
เม็ด10ได้บ่
เดี๋ยวจะเอาใหญ่ได้เหรอพ่อกอง
วะมันก็เม็ด10หนึ่ง
เมตร10นั่นแหละครับใหม่เขาเฮ็ดเมตร10
เอาหมด
ครับ
นี่มันเหลืออยู่ขนาดนี้พอดีกับใส่นก
ใส่นก
พอดี
โอเคครับโอเค เอาแล้วแต่สร้างอยู่รังสรรค์ให้เอาพ่อกอง สิอำลาพาจากพุ่นครับปีใหม่ยังสิมายาม <laughs> ว่าจะบอกคือโดนที่ไหน
เออ
อีก2 เดือนหนึ่ง
มืออื่นมือ
เขางามบ่พอกองปีนี้เขา
พอไปเฮ็ดหน้า10 กว่าปีแล้ว
ให้เขาเจ้าเฮ็ดติ
อืม
ครับครับเฮ็ดแต่เพนียดขายกับพ่อดอกบ่ต้องเฮ็ดดอกเขา
ไม่ซื้อเขากินแซ่บๆได้ดี
<laughs>
<laughs> ลูกชายเอามาให้เอามาไว้ไก่ มันเป็นอย่างที่ แข็งแข็ง
แต่ว่าเขาซื้อมันนุ่มๆเนาะ
เออ
อ่อนนุ่มๆเอาทำนี่แหละครับพอกองเบอร์โทรท่านใดสนใจเพนียดครับยังหลายอยู่กะโทรมา
เออเออเออ
ยินดีรับสายนะพอกองเนาะ
ครับ
ยินดีรับสายทั่วประเทศครับตอนนี้กำลังสิเฮ็ดให้ผอ.อยู่บุรีรัมย์ครับไม้สักเป็นโต๊ะแปะนะครับ
เออ
สองหลังเลย
แปะ
นะครับไม้สักสองหลัง
สองหลัง
ของผมกสิพอแล้วครับคิวต่อไปพอแล้วบ่ฝ่าวได้เทนไปแล้วครับ
ก่อนปีใหม่อยู่
ครับ
นี่
เอา
ของไอ้บี
ครับผมครับผม โอเคครับพ่อกองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหอดคำเติบอยู่พี่น้องมาหาพ่อชัยนะครับ เพิ่นไปตัวโนมื้อนี้
บ่ได้มื้อนี้พลาด
พลาดเมื่อวานบ่พลาดเนาะพ่อชัยเนาะ
วันได้สองแล้ววัน
นี่ครับมี FC ถามอัน เพิ่นเฮ็ดแม่เพิ่นเฮ็ดเอิกมันนี่เป็นไม้ไผ่มีบ่มีครับนี่เด้อนี่เด้อ ไม้ไผ่เด้อครับนี่ ทนก็ไม่ธรรมดาอีกพ่อชัยว่า ครับมาโทรมาได้ครับผม บริการส่งให้เลย แบบไม้ไผ่ มานี่มาเบิ่ง พะเนียดหลังสิส่งให้ พี่วัชรินทร์บ่ครับชื่อเพิ่นอยู่จังหวัดสุรินทร์เพิ่นเคยเอาเถนไปหลังหนึงแล้วเพิ่นมัก เพิ่นก็เลยสั่งหลังนี้พิเศษครับนี่ ยาวเมตร 20นะครับแล้วก็สี่ที่กว่าเก่า พอใช้จัดพิเศษให้ได้ที่กว่าเก่าคือว่า เพิ่มคันให้นะครับปกติพอใช้เพิ่นเฮ็ดคันห่างๆครับอันนี้เพิ่นเพิ่มคันที่ให้แล้วก็ ประมาณเส้นหนึ่งนะครับปกติเพิ่นเฮ็ดเส้นครึ่ง อันนี้เพิ่นเอาที่พิเศษให้พี่วัชรินทร์นะครับผม ส่งไป จังหวัดสุรินทร์ครับเดินทางมื้ออื่นนี่แหละ นะครับมารับแล้วอันนี้เอือกนี่เป็นไม้มะค่าแต้นะครับบ่หนักดีพี่น้องบ่เบา เป็นตาหมานอยู่ดอกพอใช่เนาะ ครับ
เฮ็ดให้มันก็สิมันบ่
เฮ็ดให้หมานก็สิหมานเพิ่นว่านี่เบิ่งชัดๆครับนี่เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งอยู่ดอก
นี่ก็ลงโตอยู่นะ
แม่นเฮ็ดถูกโศกเลยล่ะนี่เนาะ ครับ เนี่ย20ครับงามงามงาม ของเพิ่นว่าหมานแน่นอนเนาะพอใช่เนาะ
มัน
พอเฮ็ดให้หมานครับโอ้ค้อนงามคัก ในวัดได้ส่งขนาดเป็น แต่ว่าผู้ลางคนว่านกเกียร์นี่เหยียบว่าซั่นหันยาวๆอ่ะ
ที่เอาไปแล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ดใส่ครับ
แล้วแต่ผู้ เขาสิไปใส่เนาะพอใช่เนาะ
ครับ
ครับตอนนี้คิวโอ้คิวท่องครับคิวท่องค้อนบนเลี้ยงเลยครับ หลังนี้แล้วอุตรดิตถ์ต่อแล้วก็ บึงกาฬเนาะพอใช่เนาะบึงกาฬครับแล้วก็ พี่น้องผู้ประทายที่เคยโทรหาผมก็โทรมาใหม่เด้อผมจำเบอร์โทรบ่ได้ มื้อหนึงโทรหาหลายๆครับแต่ว่าหั่ง มีแต่คนสั่งค้อนบนครับมื้อละ 2-3 สายอยู่ดอกแต่ว่า พอใช่เพิ่นก็ตามคิวเนาะอันนี้เพิ่มซี่ให้คือผมบอกว่าหั่นครับเพิ่มคันให้ เอามันๆครับขอบพระคุณนะครับหลังที่2ครับไปสุรินทร์ หลังแรกเพิ่นมักแล้วเพิ่นเลยสั่งยาวๆให้ ครับ ครับอันนี้เพิ่น เอิกเพิ่นเฮ็ดไว้ครับนี่แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ สำหรับค้อนบนครับ หลังต่อไปนี่จะเป็นของอุตรดิตถ์แล้วครับนี่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของเมืองกาญ ไม้สักนะครับคอนบนคอนบน อันนี้เพิ่นสั่งซับปิงแข็งพิเศษครับอุตรดิตถ์ มาเพิ่มอีกรอบหนึงให้มันเพี้ยว่าซั่นเนาะ ค่อยว่ากันไปเด้อครับเด้อ
ไม่ยุ่ง
แล้วเสียพอใช้เอาเจ้านายยายสอนมาลงมาให้เบิ่งในพี่พอใช้ FC อยากเบิ่ง
นกอ่ะ
ครับ มีแต่คนเป็น FC เจ้านายยายสอนพะนะว่าคือตั้งชื่อนกคืออะไรเขาเจ้าก็ว่าเนาะจักแล้วเพิ่นตั้งสั้นๆว่าซั่นดอก เป็นนกฝึกดาวรุ่งของเพิ่นล่ะครับ เจ้านายยายสอน เอาไว้เฮียนหมดเดียวพอใช้เดี๋ยวนี้
ไม่
ไม่มันสิบ่เอาไปบ่มื้อนี้ มาเสียงดีแท้ นี่พี่น้องเบิ่งหักบ่หักกับเบิ่งเอาไว้ในเฮียนครับนอนน้ำข้นไหม ครับเบิ่งรถ มาหอดคำครับวันนี้สารคามน้ำบ่ต้อง
สารคามน้ำบ่ต้อง
มันก็ไปตอนนกเขาก็มานี่ผมก็ มาหอดเดี๋ยวนี้แหละเมื่อสอบไปใส่ข้อนหนึ่งก็บ่ได้ดอกพอใช่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ซ้ำนี่จังเอาลงเมื่อคืน
โอ้โห
นี่พี่น้องเบิ่งไล่ สนับปีครับป้าตัว ที่เย็บ เจ้านายยายสอนตะทุนเพิ่นก็สองเท่ากว่าครับพี่น้อง อันนี้ถามราคา อันเขาเจ้าติดหนี้พอใช่นี่เนาะพอใช่เนาะ
ติดนี่2,000
เออ
ก็เลยบ่มีเงินใช้ก็เลยเอานกมาให้
เอานกมาให้มาแทนหนี้ มันก็เลยเป็นทุน2,000แล้วล่ะครับ พี่น้องเบิ่งสังเกตคือผมคือเด้อนี่เด้อหนึ่ง ยืนเตี้ยเนาะพอใช่เนาะ ยืนเตี้ยหุ่นเป็ดครับเบิ่งปีกครับ เบิ่งขี่ครับ เอาพ่อใส่ได้นกตัวนี้ปีกใหญ่แล้วก็ ยืนเตี้ยหุ่นเป็ด เฉลี่ยจากตัวแล้วครับพอใช่
หัวก็ได้สองตัวเมื่อวานนี่ตัวหนึ่ง
มาในตัวหนึ่ง
ก้อนนี่ตัวหนึ่ง
ครับแต่อยี่นมเขาบ่ท่านได้เฉลยเนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่ทันเป็นต่อ
บ่ท่านเป็นตัว
หัวก็มาแอบต่อได้สามเที่ยเนี่ย สามเที่ยได้สองตัว
ครับถือว่านกฝึกราคาสูงตัวหนึ่งแหละพี่น้องนี่เออ
แม่น
ปกติ
บ่ทันเป็นหยังเลยเดี๋ยวเอามาเนี่ยเขามาใส่ให้ก็ว่ามันมักก็เลยเอาเลยทีนี้
บ่ท่านเป็นหยังเลยแม่นครับ ครับเบิ่งแล้วอนาคตเป็นตาดีเนาะพอใช่เนาะ
ว่า คันบ่เอาก็สิได้ถิ่มเงินซื่อๆนะ
ครับก็ดีก็บ่ได้หยังเนาะ <laughs> ครับก็เลยเดี๋ยวพี่น้องมันเป็นนกฝึกที่ราคาสูงครับว่าไงซะ
เอามาไว้ครับก็บ่ได้
แต่ว่าขันใจเพิ่น
นกไม้ราคาสูง
แม่นนกมันราคาสูงขันใจเพิ่นพอใช่เพิ่นบ่ทันอยากขายดอกครับเพราะว่าเพิ่นย้านมันบ่เป็น
อย่างมันบ่ทันได้เก่งปานใด
ครับมันสิเสียชื่อเพิ่นครับเว้าหลอนๆรถ
มันเก่งก็จั่งค่อยสิให้ไปอย่างมันเสียเจ้าของอย่างมันเสีย
ครับ
ผู้ให้ไป
แม่นครับเพิ่นเลย
ก็สิว่ารอซื้อรอขายเนาะ
แม่นว่าโอ้ยพี่ปากเกี้ยงเว้าเป็นแต่ขายเป็นตัวขายเป็นแต่ว่าที่ว่าผมนี่กับพอใช่นี่ตัวขายซอยกันบ่แม่นเด้อ
ตัวซื้อตัวขาย
บ่ได้
แม้กระทั่งผมสิเอาไปเพิ่นก็บ่ให้ที่นี่ เว้าหลอนๆรถบ่ซั่นผมเอาแล้วตั้งแต่มื้อผมมามื้อนั้นแล้ว
คือให้มันเก่งก่อนก็จั่งค่อยเอา
ครับ มันแต่ฝึกได้3เที่ยพี่น้องมันก็คันผู้ใจฮ้อนเอาไปบ่ได้ดอก
ได้ สามเที่ยได้สองตัว
ครับออก3เที่ยได้2ตัว
อันปล่อยไปเพิ่นสิว่าพยายามไปเอาไปต่อเพิ่นสิว่าโอ้บัดความเคยขายคือเป็นจั่งซี้บัดเอามาคือเป็นจั่งซี้
มันคือจังซี่เพราะว่าติเนาะ คือแถในคลิปผมว่าเนาะพอใช่
เออ
คือบอกให้ฟังนี่แหละครับบอกตรงๆเลยที่ว่าผมตัวขายได้ครับบ่มีทางเด้อ
ตัวกันบ่ได้ตัวกันบ่เป็น
คันผมมัก คันผมมักผมตัวใดผมเอาแล้วนะ ผมบ่มีห่วงดอกครับ
คันตั๋วเป็นได้ขายหลายแล้วเนาะ
<laughs>
ตั๋วบ่เป็น
แต่อยู่หอยอยู่นี่ก็บ่น้อยเด้ครับนี่
หอยอยู่นี่กัน
20 30 พุ้นนี่
หอยอยู่นี่เป็นนกต่อมาแล้ว
ครับ
คันว่าให้เขาเจ้าเอาไปหมดแล้วเด้
ครับ
เขาหนีว่าตรงนี้เขาเอาไป
ให้เขาเจ้า
ก็คือมักแต่ว่าผมก็มักเม็ดคอแต่ว่า แม่นบ่อยากให้ไปก็อยากได้อยู่นำมัก ข้ามก็ฮอดดาก ครับ อันนี้ล่ะพี่น้อง
เสียงกลางไปหาใหญ่พุ่นล่ะ
เสียงกลางหาใหญ่ ความดีบ่พ่อชัย
มันก็มีอยู่ครับ
หนุนคู่ดีๆ นกเป็นตาคู่หลายดอก ผมมักหุ่นมันล่ะวะ เอ้า คือว่านี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าซอยกันโปรโมทขายนกเด้อครับ เพิ่นบ่อยากให้พุ้นล่ะ เพราะว่ามันเป็นนกใหม่ ราคาสูง
หางตัดเด้อ เพราะว่าเอานกใหม่เอาไปหัด มันต้องตัดหางมัน
ครับ
เพราะว่ามันค่อยหมุนในตุ่มได้
แม่น มันจั่งบ่ได้ห่วง
ครับ ห่วงบ่ได้ นี่เป็นนกป่าตื่น
ครับ โอ้ แต่ว่างามพอใหญ่ หน้าก็งาม อิหยังก็งามมากอยู่ เอ้า ราคาตามนี้ล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าลึกๆ บ่ขาย เพราะว่าบ่อยากขาย บ่หยังมันดอก บ่แม่นว่าบ่ขายดอก บ่อยากขาย เพราะว่าย้านมันบ่เป็นครับ
นกใส่หนี้
นกใส่หนี้มาครับ บ่แม่นนกซื้อมา
บ่แม่นนกซื้อมา นกใส่หนี้
ครับ ปกตินกฝึกเพิ่นบ่ขายแพงปานนี้ดอก พ่อชัยนี่ เพิ่นบ่เปิดราคาสูงปานนี้ ว่าง่ายๆ ครับ แต่ว่านี่มันเป็นนกเขาเจ้าใส่หนี้ครับ
เป็นสินกัน
ครับ พุ้นนะ เอา ตามนี้ล่ะพี่น้องครับ จั่งสิบ่ได้สงสัย บัดนี้ว่า โอ้ย ธรรมดาครับ จะพูดอย่างหนึ่งเขาตั้งชื่อว่าบักหนี้พุ้นนี่นี่ <laughs> นกจากไสก็พ่อชัยครับ
อันนี้นกจากไอ้กาฬสินธุ์
นกกาฬสินธุ์ นาแม่ยายสอน
นายายสอน
ก็เลยตั้งชื่อว่านาแม่ยายสอนนั่น
ชื่อให้แม่ยายสอน
ครับ เอา งามงามงาม ปีใหม่เจอกันนั่นเด้อ คันบ่ทันไปไสบักหลาย บ่ทันไปดอกติ เพิ่นเจ้าของเพิ่นกำลังฮักอยู่
ตัดปีกมาทีแรก ตัดปีกมันดิ้น มันมาอยู่หม่องนี้ซะแล้ว มันบ่ทันรู้จักเจ้าของอะนะมันดิ้น
ครับ
ตัดปีกออก มันมาลกหางออก
ครับ
มาโป่งเต็มนี่ก็เลยฮู้เลย
ผมก็ตัดอยู่ในมื้อเช้านี่สองตัวนกใหม่
พอตัด พอลกหางตัดปีกออกก็จะฮู้เลย บัดนี้สู้นกเลยบัดนี้
ขึ้นเลยบัดนี้เลย
มาเทื่อแรก ว้าย ดิ้นว่าซั่น ว่ามันสิเป็นบ่แนวนี้ว่าซั่น
ครับ เสียเงิน 2,000 ถิ่มเนาะพ่อชัยเนาะ
เอาไปต่อขันขึ้นเลยมื้อแรก
ครับ เอาอีกตัวหนึ่ง ตัวใดพ่อชัยที่ว่าเขาเอามาให้เมื่อคืนเราไปต่อได้เลยตัวนั้น
พุ่นพุ่นอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านคือกันครับ
แม่ยายสอนคือกัน
โอ้ หน้าบ่อเดียวกัน
ตัวนั้นมันถือกับถือพะเนียดตั้งแต่ที่แรกๆ มันเลยเอียง
อ๋อ แต่ว่าข้อเอียงหน่อยนึงแต่ว่า
เอียงนิดนึง
ครับ อ๋อ เจ้ายายสอนไปเก็บซะพ่อชัย มันอยากได้มา
ตัวนั้น
มันสิอยากได้ปะ มันสิอยากได้
ยายสอนเอาเดียวกัน
มันจำช่องก่อนนี่ก่อนยังค่อยเอา
คันเจียนๆ มันบ่เหลือดอกเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ผมอยากได้ตัวใดเพิ่นบ่ขัดดอก แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้ไป เพราะว่าเพิ่นย้านผม มันทันได้เป็น เพิ่นย้านผมใจฮ้อนครับ บัดนี้โทรมาจ่มให้กันฟังอีกละ
เออ เอาไปบัดเดียว เอาบ่ มาม่านคือเป็นจั่งซี้บ่เพิ่นสิว่าอีก
ครับ
เอาไปให้มันได้ย่องโลดนะ
แม่นให้มันได้โทรมาบอกให้ฟังรถจังซั่นจังซี่
แม่นค่ะ
จังซั่นล่ะครับ Fc มัน อันนี้กำลังขึ้นไว้กับเทนนะครับเด้อนี่ โทรมาได้ครับโทรมาได้มีบริการจัดส่งให้ครับ มาชมอีกตัวหนึ่งครับนายเยสอนด้วยกันเนาะพอใช่เนาะ
เดียวกันบ่เดียวกัน
บ่เดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นนกไม้นกเฉลยนี่
ได้นกหลายแล้ว
ครับถือกันนี่ก่อน ถือพะเนียดฟาด
คนเนี้ยตีตั้งแต่ที่แรกๆ
ก็เรียกก็เลยเอียงหน่อยหนึงครับว่าเป็นหยังดอกแต่ว่าเบิ่งสนับปีกพี่น้องนกบ่อนี่คือปีกดีแต่พอใช่ โอ้งามอันนี้รูปรอบอันนี้ โอ้ยแต่ยิ่งปืนเขารับตาข้างหนึ่งดอก มันยังแม่นใกล้ตีบาบอดนี่คักเด้อ
เอียงแท้ๆเลย
เอียงเท่าใดเคยถือพะเนียดตีมันครับพี่น้องพะเนียดฟาด
นกหลายแล้ว
ที่ว่าตัวนี้ป่ะครับที่ว่าใช่ว่าใจสู่ขนาดเลยนี่ อ๋อครับครับ
ตัวมัดทั้งสองตัวเนี่ยเราเมื่อ ใส่ได้มาทั้งสอง
ครับนกฝึกดาวลุงพญชัย
นกมาจากมีสอนใส่ได้หมด
ครับว่าขันผมมาอยู่บ้านพาผมไปตอนนี้นะพ่อชัย นกบอนี่
นี่หมู่บ้านถือไปเหียกไปน้ำ ห้วยว่าสนอกมันนกมันเปียกแล้วบอกมันเอามาให้ก็ว่ามัน ใจร้ายแล้วที่เห็นตาว่าท่านมันเอาไปฝึกให้
เอามาเอาเจ้านกมามือขึ้นนี่มืออื่นไปต่อได้เสียเนาะครับ
แล้ว
โอ้ถือว่าหมันอยู่ดอกเอา
ตื่นเช้าเอาไปต่อได้เฉยแล้ว
ครับเอามัน รบกวนพอใช้สำเร็จแล้วครับ
สองตัวนะ
งั้น ท่านใดสนใจพะเนียดกันรอเด้อเด้อค้อนบนรอก่อนตามคิวครับตอนนี้มี2คิวว่าสุรินทร์มื้อนี้มื้ออื่นไปส่งแล้ว แล้วก็หรืออุตรดิตถ์แล้วก็ไปบึงกาฬเนาะพอใช่เนาะ
การ
บึงกาฬนะครับ
กระนวลอีกคนนึง
กระนวลอีกผู้หนึงเป็น3คิว โอ้คิวทองมีเวลาไปตัวนกบ่เนาะพอใช่นี่
กระนวลเขาสิมาเอาวันพฤหัสนี่
ครับ แต่ว่าวันจันทร์นี่อุตรดิตถ์เนาะ
ก็สิเริ่มเฮ็ดมื้อนี้แล้วครับ
ครับเอาโอเคครับตั้งแต่ก็จังว่ากันครับพี่น้องครับผม เอาปีใหม่สิมายามอีกเด้อ นายยายสอนทั้งสองโตละ โอ้งานพี่น้องมึงสนับปีกพี่น้องมึงเบิ่งครับ เบิ่งไล่ปีกครับผม นกบ่อเดียวกันกับตัวบ่หันนะครับโอ้นี่
ตัวใดกับตัวหนึ่งล่ะเซ็ตผมมาติ
ครับโอ้ผมบ่ว่าดอกแม่มันสิบ่ยัง <laughs> เจียก้อนวางสิล่ะเขาเอาไปก่อน แล้วสิมาเอาดอกว่าซั่นว่าเรียกว่าคันว่าได้นี่เด้อว่าคันว่ายานบ่ยังครับ ตอนนี้ไล่ข้อดีพี่น้องนี่มึงซูมผมมีซูมไปเบิ่งไล่ข้อชัดๆครับ
ว่าสิขอไว้เป็นนกยั่งสนอกว่าไม่ใช่สอน
แม่น
มันขาดหมดแล้วเหลืออยู่สองตัวนี่
ครับตัวหนึ่งอาจารย์สุเมธก็มาป่นไปแล้วติ
นกต่อเต็งเก่งก็ซ้ำกันก็เอาผู้เมียเอาไปแล้ว
ครับ โอ้นกอยู่กาฬสินธุ์นกกาฬสินธุ์เป็นต่ออยู่ครับ นกนี่เล่นตามบ่อเล่นตามเราคือไก่ตีเนาะพ่อชัยเนาะ เราดีเก่านี่ครับโอ้งามงามครับพี่น้องแต่ว่า
ว่ามันสิบ่ยังเพนียดตีมันเอาเดี๋ยวขี่กันไฟ
เป่าหัวติ
ไปเป่าหัวมันยังขึ้นมันคือที่เหี่ยวความนี่
อืมขึ้น
เลยเอียงเลยเท่าอยู่นี่นะ
ครับแต่ว่า
ว่ามันเอียงก็เลยให้หลานเอาไป
อืม
เลี้ยงให้เบิ่งแหน่ล่ะมันเสียงมันดีดีที่ว่าซั่นดอกเสียงน้อยใสๆดอกไปหาการพุ่นล่ะว่าซั่น
เสียงคันโยนม่วนบ่พ่อชัย
อันโยนก็ม่วนทั้งเงียบทั้ง มีหมุนมีหยังดีอยู่ดอก
อืมโอ้แต่ว่าศพงามงามว่าปากไหม แต่ว่าอยากเอียงเป่าถ่านไฟล่ะผู้เฒ่าเก่า
นกก็บ่ทันได้ แต่อ้วนดอก
ครับ
นกเอามานกอยู่น้ำมันมันหลาย
บัดนี้อัน อยู่นำเขาเขาเลยฝึกบ่ติบัดนี้เลยเก่ง
เขาเอาไปฝึกให้เขาเอาไปฝึกให้
อืม
2 ปี 3 ปีเขาเอาขึ้นมา
อืมครับครับก็เริ่มเจนแล้วเอ้า
เขาก็ได้นกหลายแล้วเขาต้องค่อยเอามาให้
ครับหมานๆมาอยู่นำพ่อชัย
ก็เลยให้ขาย อันนั้นอันนี้เขาไปนำกันตกไป1,000 กว่าบาทโบราณ
อืม
นกเจ้าของน่ะซื้อเอา
ครับซื้อนกเจ้าของคืนตัวนี้
ครับซื้อนกเจ้าของ
ครับเอามาส่งยามคืนยามเช้าไปต่อได้เฉยเลยไหมครับพี่น้องหรือว่าหมานเติบอยู่นี่ เอาสุดยอดครับสุดยอด จังว่ากันครับผม
เขาต้องมาญาติเอาก่อนก็มันถึงเอามาส่ง
อืมสิมีคนมาซื้ออยู่บ่เถาะ
ไว้เขามาคุ้มให้มันบ่ให้ที่
โอ
ว่านกตามันบอกทุกโตที่เอาไปนั่น
้ ครับ
ต้องผ่านซะเกินต้อง อนุญาตซะเกินมันต้องค่อยกล้าขาย
อืมนี่มันพี่น้องมันเอียงอยู่นี่เอียงหน่อยหนึ่ง <coughs> เพราะว่าถือเพนียดฟาด
ต้องอนุญาตให้เขาซะเกิน
โอ้บ่ตายก็บุญเนาะพ่อชัยเนาะ ถือฟาดหัวพอดี
เอา ขี่กันไฟเป่าเอาน้ำเป่าลงไป เห็นขึ้นขึ้นมาบัดนี้เดียนยุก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 อยู่ในบัดเอาหอยไว้กลับขึ้นมานั่งท้อรออยู่เอามันบ่ตายตัวนี้ว่าซั่น
อืม อืมอย่ามันได้หลับ
เลยว่าบอกบุญรอด
ครับ
ที่แรกคือบุญรอด
อืม เจ้าบุญรอดเจ้าบุญหลายก็ได้ครับเอา งามอีหลีพี่น้องนกแต่ละตัวเรา
น้ายายสวย
ครับ
น้าสอน
นายายสอนครับ
บุญรอดของยายสอน